งานศพที่ควรจะเงียบสงบ กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความลับที่ถูกปิดบังมาทั้งชีวิต เด็กชายลึกลับคนหนึ่ง เดินเข้ามากลางพิธี ประกาศว่าเขาคือลูกแท้ๆของเศรษฐีผู้ตาย แต่ไม่มีใครรู้จักเขา และไม่มีใครรู้ว่า เขามาพร้อมกับอะไรจากโลงศพนั้นด้วย หลังจากเขาก้าวเข้ามา ทุกอย่างในงานเริ่มผิดปกติทีละอย่าง เหมือนความมืดกำลังตามติดเขาเข้ามาทุกก้า สุดท้ายแล้ว เด็กคนนั้นเป็นใคร และความจริงที่ซ่อนอยู่ในโลง มันน่ากลังยิ่งกว่าเรื่องไหนที่คุณเคยได้ยินมาก่อน ลมเยดันผ้าแต่ด้านในสา กลิ่นทูปะคละคุ้มจนแสบปละ เสียงสวดท่องก้องสะท้อผนังไม้เก ผู้คนแต่งดำยืนนิ่งราวถูกตรึงด้วยความเงีย โลงศพของเศรษฐีใหญ่ตั้งโดดเด่กลางห้อ แสงเทียนวูบไหวเหมือนกำลังจะดับลงทุกครัดที่ละ ผมยืนมุมห้ารู้สึกขนลุลามจากต้นคอถึงแผล อากาศเหมือนหดตะแน่นคันอึ แล้วประตูสาก็เกิดเสียงเอี้ยจนหลายคนสะดุ เด็กชายคนหนึ่งก้าวเข้ามาช้าช้า รองเท้าเก่าของเขาขูดพื้นจนเกิดเสียงครือ สายตาทุกคู่หันไปหาเขาราวกับถูกแรงบันไดดึงเอาไอ เด็กชายยืนตัวสั่นนิดแต่สายตาแน่วแน่จนชวนขนชา ลมหายใจผมสะดุดไปวูเมื่อเขาเดินตรงเข้าหาโลง เงาเด็กชายทาบทับลงยาวราวเงานั้นกำลังจะกลืนกินทุกอย่างรอบตา เขาเงยหน้าช้าช้า ริมฝีปากซีดจางค่อยขยับสูดลมเข้าลึกเหมือนต้องใช้แรงทั้งตา และจากนั้น เสียงแหลมสั่นๆของเขาก็ดังไปทั่วสาพคือลูแท้ๆของท่า คำสุดท้ายยังไม่ทันจบ ทั้งสาก็สั่นวูราวมีอะไรก่อแต่จากใต้พื้น สายตาผู้คนเริ่มแตกเพราะเหมือนภาพตรงหน้าเริ่มผิดรูผิดซัก และเด็กชาย ค่อยๆหันหน้ามาทางผมราวกับรู้อะไรบางอย่างที่ผมไม่เคยกล้าเปิดเผย ดวงตาของเขาเบิกว่อ เหมือนจะพูดบางคำที่ทำให้เลือดในกายผมเยวาบลงไปถึงปลายเอ ก่อนที่เขาจะออกเสียงคำนั้น แสงเทียนก็พลับดับพร้า ทั้งสาตกอยู่ในความมืดสนิท แล้วเสียงฝีเท้าเบาๆก็เริ่มดังขึ้น ใกล้ และใกล้ยิ่งกว่าที่คอ ลมหายใจของผมสะดิ้สูบฉีดไม่เป็นจัด ความมืดในสาหนาทึบเหมือนผ้าหนาๆโคล้มาทับร่า เสียงฝีเท้าและก้าวเข้าหาเรื่อยหยอ ย้ำลงบนพื้นไม้จนได้ยินชัดเจนเกินไป กลิ่นธูปที่เคยลอยเบาๆตอนนี้กลับคละเข้มจนเหมือนเผาแทงเข้าจมูก ผู้คนรอบแต่ผมเริ่มกระซิบกันเบาๆแต่เสียงเหล่านั้นเหมือนถูกกลืนหายไปกลางอากาศ เทียนที่ดับไปเมื่อครู่ กลับติดขึ้นมาหนึ่งเล่ม แสงวูบเดียว ส่องให้เห็นหน้าเด็กชายยืนอยู่หาผมแค่เอื้อมมือ ผิวเขาซีดขาวกว่าก่อนหน้า ราวกับถูกดูดสีออกจากร่าทิ้งไว้เพียงเงาเบลอๆที่ขอบแก้ ดวงตาเขายังเบิกว่อ แต่ครั้งนี้มันเหมือนมีลายเส้บางอย่างไหลลวนอยู่ด้านใน เหมือนหมอกดำกำลังปะทะกันใต้กระบอ เขาเอียงคอเละ ช้าช้า เสียงกระดูกที่คอขยับดังกรึ จนผมรู้สึกเส้นสันหลัดแข็งทื่อ ผมพยายามจะถอยหลัด แต่ปลายเท้ากลับหนักเหมือนถูกยึดด้วยโคลนเหนีย เด็กชายยื่นมือขึ้น นิ้วเรียวซี่สั่นเล็ก เหมือนกำลังจะชี้บางอย่างที่หลังผะ ผมรู้สึกถึงลมหายใจเย็นหลังต้นคอ ทั้งที่ไม่มีใครควรอยู่ตรงนะ เสียงกระซิบแผ่วเบา ดังขึ้นจากด้านหลัดของผมเอง ใกล้มาก จนรับรู้ได้ถึงความเยะซึมเข้าผิ เสียงนั้นพร่าแหลมต่ำ แต่ผมจำโทนนั้นได้ดีเกินไป เขาเหมือเจ้าเน หัวใจผมเต้กระแทกซี่โครง เหมือนกำลังจะฉีกประตูออ ผมอยากหันไป แต่คอแข็งเหมือนถูกกดด้วยมือมองไม่เห็น เด็กชายตรงหน้า ค่อยๆก้าวเข้ามาอีกก้า แสงเทียนสั่นไหววูบวาบตามจังหวะลมหายใจเขา แล้วจู่ๆเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นกลางสา เสียงทุบโลง แรง หนัก และตามด้วยเสียงคลือที่ทำให้ทุกคนแข็งทื่อ เด็กชายไม่หันไปมองโลง เขามองผม เพียงผม ดวงตาเขาวาวขึ้น และริมฝีปากค่อยๆขยับเพื่อเอ่ยคำต่อจากประโยคที่ยังไม่เคยถูกพู คำที่ผมไม่เคยอยากได้ยิ เทเปพี่ของเอ ลมหายใจผมสะดุแรงจนหน้าอกตึก คำที่เด็กชายเอ่ยทำเอาเลือดในกายผมชะงัน ประโยคถูกลากยาวเหมือนมีอะไรดึงออกมาจากในคอเขา แสงเทียนกระพริกกระพริ เหมือนจะดับอีกครัด แต่กลับลุกพรึบขึ้นแรงกว่าเดิม เงาของเด็กชายทาบลงบนพื้น ยาวผิดรู บิดเบี้ยวเหมือนมีแขนขาเพ้อที่ไม่อยู่บนร่างเขาจริ ผมอยากปฏิเสธ อยากสายหัด อยากตะโก แต่ลิ้นผมหนักเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยตะปูเย้แหลมคอ เสียงทุบลงดังขึ้นอีกครัด คราวนี้แรงกว่าเดิม ไม้กระแทกจนฝูลอยประตูจากช่องเล็กที่มุมนี้ ผู้คนในสาเริ่มถอยกรูดกันบ้าง แต่บางคนกลับยืนนิ่ง เหมือนถูกแรงบางอย่ากดให้ค้างอยู่กับที่ เงาเด็กชายขยับ แต่น่ากลัวคือ ร่าจริงของเขาไม่ได้นี้ เขาเงยหน้า ดวงตาขาวโพลนขึ้นเละเหมือนผ้าสะท้อนล้นออกมา แล้วเสียงแหลมบางๆก็พุ่งออกมาอีกครัด พี่หนีไม่สระไม้มาลายแล หัวผมหมุนวู ขาอ่อนเหมือนจะซุ แต่ก่อนที่ผมจะยันตา มือเยะๆมือหนึ่ง คว้าไหล่ผมจากด้านหลัด บีบแน่นจนกระดูกผมละ ผมตัวแข็ง ลมหายใจขาดหัวจนหน้าเริ่มชา กลิ่นดินชื้น กลิ่นเหมือนอะไรที่เพิ่งถูกขุดขึ้นมาใหม่ๆลอยเข้ามาตีจมูกผมแรงจนแทบอาจี เสียงกระซิบที่หูผมดังชัด ชัดจนรู้สึกถึงริมฝีปากบางอยากขยับใกล้ผิ ไม่ใช่แค่พี่ เสียงทุบลงครั้งที่สามดังสนั่น ไม้แตกออกเละเหมือนมีแรงจากด้านในกระแทกจนเสี้ยปลิว ทุกคนกรีดร้อ บางคนล้มคั่ว เสียงเก้าอี้ลื่นถลายครูดพื้นจนดังละ เด็กชายยิ้มมุมปา ยิ้มที่ไม่เคยเห็นบนหน้าเด็กคนไหนมาก่อ เขาก้าวเข้ามาใกล้ผมอีกก้า และในความมืดที่ไฟเทียนเริ่มกระพริบจนเกือบดับ ผมเห็นเงาใหม่หนึ่ง สูงกว่าเงาคน ยืนขึ้นช้าๆจากโลงด้านหลัดเขา เงานั้นขยับปา เหมือนกำลังมองตรงมาที่ผมเพียงคนเดนี และเด็กชายก็พูดคำนั้นออกมา ชัด เจ็บ เยทะลุถึงไขสัน เขาก็กลัดมา หาเอดอ แสงเทียนสั่นไหวเหมือนกำลังถูกลมเยะจากที่เมองเหพัดกระชากจนไส้เทียนโยกไปมา ผมยืนนิ่ง แข็งเหมือนหิน หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงเส้นเลือดตึกกำลังจะปริออกจากผิ เงาสูงด้านหลัดเด็กชาย ค่อยๆโน้มาค่า เหมือนศีรษะกำลังเลื่อนไหลออกจากความมืดทีละนี้ เสียงไม้ลงที่แตก ยังดังกรออยู่ข้างหู เหมือนเล็บยาวๆกำลังข่วนออกมาจากด้านใน คนในสาพากันวิ่งหนี แต่เสียงก้าวเท้าเหล่านั้นเหมือนถูกดูดหายไปในอากาศ ไม่มีแม้แต่เสียงประตูถูกเปิด มีเพียงความวุ่นวายที่ไร้เสียง เหมือนทุกอย่างกำลังจมหายลงทีละคอ เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้อีก ดวงตาขาวๆซีดจนคล้ายกระจกขุ่น สะท้อนร่างผมบิดเบี้ยวในนั้นราวกับไม่ใช่แต่ผมเอ เงาสูงด้านหลัดขยับปา เสียงเหมือนผ้าเปียกถูไปตามไม้ ช้า ยาว ลากจนขนลุกทั้งแผล ผมพยายามจะพูด แต่ลำคอแน่นจนลมหายใจติดขัด เหมือนมือมืดมืดบีบจากด้านใน เด็กชายเอียงคออีกเละ เหมือนฟังเสียงอะไรบางอย่างกระซิบอยู่ข้างหูเขา แล้วริมฝีปากเขาก็แย้ม เผยรอบยิ้มแคบๆที่ไหลยาวเกินมนุษย์ เงาด้านหลัดเขา ยกมือหนึ่งขึ้น นิ้วยาวกว่าควรจะเป๊ะ บางนิ้วผิดรูเหมือนหักคาฐานกระดูก มันชี้ตรงมาที่ผม ช้าหนัก ราวกับประกาศบางอย่างต่อหน้าทุกคนที่ยังเหลือในสา แล้วเสียงทุ้มต่ำ แห้ง เหมือนผ่านดินเปียกมาไม่นาน ก็ดังขึ้นจากเงานั้น ใกล้พอที่จะกระแทกเข้ากลางอกผมจนชา เอลูกคอจริสระไม้มาลาย เทียนดับพรึ ความมืดปิดทับลงทั้งสาหนักราวฝังทา เสียงก้าวเท้าเล็กของเด็กชาย ดังขึ้นอีกครัด ตรงหน้า ตรงผม ใกล้จนรู้สึกลมหายใจเยกของเขาแต่ปลายคา แล้วมือเล็กซีดๆก็เอื้อมมาจับข้อต้นแขนผม บีบแน่นกว่าที่เด็กควรจะทำไออก และจากความมืดสนิท เสียงกระซิบคำเดนนียอ สั้น คม ฝังจนกระดูกเยวาบ ตามมา แสงเทียนดวงสุดท้ายค่อยๆติดขึ้นมาเอง แสงสลัวนั้นพอให้เห็นเงาสองร่างตรงหน้าผมชัดขึ้น เด็กชายยังจับแขนผมแน่น แต่แรงบีบที่เคยเยะจนแทงกระดูก ค่อยๆผ่อนคลาย เหมือนเขาเองเริ่มล้าจากบางอย่างที่กดทับมานาน เงาสูงด้านหลังเขา ที่เคยบิดเบี้ยวผิดรู ตอนนี้กลับยืนนิ่ง นิ่งจนไม่รู้ว่าเป็นเงาของคน หรือเพียงเศษความทรงจำที่ถูกยึดติดไว้กับโลงนั้นนานเกิน ผมกลืนน้ำลายฝืดๆ และยื่นมือไปแตะมือเด็กชายเบาๆ ไม่ใช่เพราะกล้า แต่เพราะรู้สึกว่าเขาต้องการมากกว่าที่แสดงออก ดวงตาเขาที่เคยขุ่นขาว ค่อยๆเปลี่ยนกลับเป็นสีดำธรรมดาทีละนิด เหมือนความมืดภายในกำลังคลายออก เขาเงยหน้ามองผม ริมฝีปากสั่นเล็กน้อย ก่อนจะเปล่งเสียงที่ชัดขึ้นครั้งแรกตั้งแต่ก้าวเข้ามา ไม่อยากให้อยู่คนเดนนี ประโยคสั้นๆนั้น เหมือนดึงเอาความหนักทั้งหมดออกไปจากอากาศในศาลา กลิ่นดินชื้นเริ่มจาง เสียงทุ้มต่ำจากเงาสูงก็เงียบหายไป ราวกับได้ยินคำที่มันรอมาก่อนนานแส ผมพาเด็กชายถอยออกมาจากโลง แสงเทียนสลัวสลัวไล่เงาด้านหลังเขาให้บางลง จนในที่สุดเหลือเพียงเงาธรรมดาของเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งเท่า ฝาโลงที่เคยสั่นไหว หยุดลงสนิท เหมือนเจ้าของภายในยอมปล่อยวางบางสิ่ง ที่ทั้งสองไม่เคยได้พูดกัน เด็กชายจับมือผมแน่นขึ้น ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเขาเริ่มเชื่อว่า ตัวเองไม่ต้องยืนลำพังอีกต่อ เสียงสวดที่หายไปนาน ค่อยๆดังขึ้นใหม่ เป็นจังหวะเดียวกับลมอุ่นที่พัดผ่านประตูศาลาเข้ามา ผู้คนเริ่มกลับเข้ามาทีละก้าว แสงแรกของเช้าวันใหม่ส่องลอดเข้ามาแทนความมืด ผมหันไปมองเด็กชาย เขายิ้มเล็กๆ ยิ้มที่ไม่บิดเบี้ยวอีกแล้ว ยิ้มที่เด็กควรจะมีตั้งแต่แรก และในความเงียบสงบของเช้าวันนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นในใจผม ไม่ใช่เสียงจากเงา ไม่ใช่เสียงจากความมืด เป็นเสียงเบาๆชัดเจน คล้ายคำที่ผมควรได้ยินมานานแล้ว ครอบครับ ผมบีบมือเด็กชายกลับ และพาเขาก้าวออกจากศาลางานศพที่เพิ่งจบลง พร้อมกัน อย่างที่ควรจะเป๊ะ